สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูฟาริดะบัวศรีหรือว่าคุณครูจ๊ะเอ๋นะคะ อยู่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านเกาะยวน อนุบาลหนึ่งทับสามนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูในหน่วย เดินทางทั่วไทยนะคะ หรือว่าเด็กๆ ความหมายของการเดินทางทั่วไทยคือการคมนาคมนะคะ เด็กๆจะไปเที่ยวที่ไหน จะไปเที่ยวหรือว่าจะไปไหนกับพ่อกับแม่นะคะ เด็กๆต้องเดินทางด้วยรถอะไรคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าการเดินทางทั่วไทยเนี่ยเดินทางด้วยอะไร ไปยังไงแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะว่าเวลาเด็กๆไปเที่ยวเด็กๆนั่งรถอะไรกันไปบ้างเอ่ยแล้วคมนาคมคืออะไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้งั้นเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ความหมายของคมนาคม คมนาคมคือการเดินทางติดต่อกันไปมาถึงกันและกัน การเดินทางติดต่อสื่อสารกันทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ ประเภทของยานพาหนะ หนึ่ง ทางบก เช่น รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถยนต์ และรถไฟ สอง ทางน้ำ เช่น เรือ สาม ทางอากาศ เช่น เครื่องบิน เป็นต้นค่ะ การปฏิบัติตนในการใช้ยานพาหนะ หนึ่ง เมื่อเด็กๆนั่งรถยนต์ เด็กๆควรคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย สอง เมื่อเด็กๆนั่งรถจักรยานยนต์ เด็กๆจะต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง สาม ไม่ว่าเด็กๆจะนั่งรถประเภทไหน เด็กๆจะต้องนั่งให้เรียบร้อย ไม่กระโดดไปมา เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ประโยชน์และโทษของคมนาคม ประโยชน์ของคมนาคมคือ ช่วยในการเดินทางขนส่งสินค้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โทษของคมนาคมคือ ต้องระมัดระวังในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการเดินทางทั่วไทยนั้น เด็กๆจะเดินไปทางไหนบ้าง มีทางไหนบ้างคะ มียานพาหนะที่เด็กๆใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็มีรถยนต์ เครื่องบิน เรือ นะคะเดี๋ยวเด็กๆจะไปเที่ยว ไปทำอะไรยังไงที่ไหน การคมนาคมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เอาละค่ะ พบกับคุณครูใหม่ในสัปดาห์สัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ